การนะครับตอนนี้สถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาถูกจับตาอีกครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานบอกว่าทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดบริเวณห้วยตามาเรียครับที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษก็ถือว่าเป็นทหารรายที่เจ็ดแล้วที่ต้องเสียขาเพิ่มอีกนะครับ เรื่องนี้ครับทางเพจกองทัพบกทันกระแส โพสต์แบบนี้บอกว่าด่วนที่สุดทหารไทยเหยียบกับระเบิดพื้นที่กองทัพภาคที่สองแล้วก็บอกว่าห้วยตามาเรียนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบต่อไป จังหวัดศรีสะเกษนะครับมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับก็ได้โพสต์มาพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าครั้งแล้วครั้งเล่าสันติภาพไม่มีอยู่จริงพร้อมติดแฮชแท็กไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด ซึ่งต่อมาครับกองทัพบกก็ระบุว่าได้รับรายงานจากกองกำลังสุรนารีบอกว่าช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งครับเกิดเหตุกำลังพลเหยียบทุ่นระเบิดบริเวณพื้นที่ห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษก็เป็นเหตุทำให้กำลังพลเนี่ยได้รับบาดเจ็บสองนายก็คือจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์ครับข้อเท้าขวาขาดมีพลทหารวชิระพันธนามีอาการแน่นหน้าอกจากแรงอัด ปัจจุบันตอนนี้ส่งตัวด้วยอากาศยานไปรักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เรียบร้อยแล้วนะครับถ้ามีรายงานเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไป สำหรับเหตุล่าสุดครับ ก็ถือว่าเป็นทหารไทยรายที่เจ็ดที่ต้องสูญเสียขาจากการเหยียบทุ่นระเบิดชายแดนไทยกัมพูชานับตั้งแต่รายแรกเนี่ยก็คือ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็เกิดต่อเนื่องครับจนล่าสุดวันนี้ก็คือ สิบ พฤศจิกายนแล้วก็มาเกิดขึ้นกับจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์เนี่ยนะครับ ซึ่ง
ล่าสุดค่ะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ได้พูดถึงกรณีล่าสุดที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดแล้วมีทหารได้รับบาดเจ็บสองคนหนึ่งในนั้นมีข้อเท้าขวาขา ข้อเท้าขวาขาด
อืม ครับ
โดยทางพลเอกณัฐพลได้บอกว่าได้สอบถามไปยังเสนาธิการทหารบกค่ะพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์ซึ่งพื้นที่ประสบเหตุอยู่ระหว่างปราสาทเขาพระวิหารและภูมะเขือของศรีสะเกษ
ครับ
เป็นพื้นที่ที่เรากำลังผลักดันกัมพูชาออกไป โดยขณะนี้ทางแม่ทัพภาคที่สองกำลังตรวจสอบเหตุต่อไปว่าทุ่นระเบิดที่นำมาวางเป็นของใหม่หรือเก่าแต่แม่ทัพภาคที่สองก็คาดว่าน่าจะเป็นของใหม่ทางพลเอกณัฐพลบอกว่าก็บอกให้ตรวจสอบก่อนแต่ที่แน่ๆท่านบอกว่าเรื่องของเฉลยศึกต้องเอาไว้ก่อนถ้าเป็นแบบนี้ เมื่อถามย้ำว่าจะเป็นการเลื่อนการส่งคืนเฉลยศึกกลับกัมพูชาไปก่อนใช่ไหมทางพลเอกณัฐพลพยักหน้าแล้วระบุว่าใช่
ครับ อ่า
ส่วนจะมีหนังสือประท้วงกัมพูชาไหมท่านยืนยันว่าจะต้องทำการประท้วงแน่นอน
ครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะประท้วงทันทีแต่เรื่องของเฉลยศึกก็คือเอาไว้ก่อนต้องมาคุยกันในรายละเอียดแต่ถ้าพิสูจน์ทราบว่าเป็นเจตนา ก็ต้องมากกว่านั้นอีกท่านบอก
ครับ คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราวางแผนกันไว้คร่าวๆว่า สิบสอง พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ สิบสอง พฤศจิกายนนี่คือเราจะปล่อยนะครับซึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เลย ยังไม่ชัวร์เพราะตอนนั้นก็บอกว่ามีข้อกำหนดว่า ห้า ข้อเนี่ยจะมีอะไรบ้าง แล้วอยู่ดีก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกนะครับทำให้ตอนนี้ก็เลยชัดเจนแล้วว่า ยังไม่ปล่อยแน่นอน
และล่าสุดค่ะ
อืม
ก็มีท่าทีจากนายกรัฐมนตรีนายกอนุทินชาญวีรกูล
ครับ
โดยคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้บอกนะคะว่านายกรัฐมนตรีอนุทินได้รับรายงานกรณีนี้แล้วแล้วก็ตอนนี้ท่านนายกมีความไม่สบายใจอย่างยิ่ง
ครับ
สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงกลาโหมพิจารณาประท้วงไปยังคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือว่า ไอ โอ ที โดยจะดำเนินการให้ถึงที่สุด โดยนายกได้กำชับให้กองทัพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลรักษาพยาบาลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่และขอส่งกำลังใจให้กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่บริเวณชายแดนแล้วก็ยังบอกด้วยว่าให้มีการรายงานความคืบหน้ามาที่นายกรัฐมนตรีอย่างต่อเนื่องด้วย
ครับ ครับก็ล่าสุดที่พูดคุยกับทางบิ๊กเล็กมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวฟังเสียงบิ๊กเล็กหน่อยนะครับว่าให้ความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ
สื่อมวลชนถามมานะได้สอบถามกับทาง เสทบแล้วนะครับพื้นที่ที่ประสบเหตุนั้นเป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่าง เขาพระวิหารและก็ภูมะเขือที่เรายึดได้นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เรา กำลังผลักดันนะครับกัมพูชาออกไป ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับก็ กำลังเนี่ยได้ได้มาเท่านี้แต่ก็ทางแม่ทัพภาคสองกำลังตรวจสอบเหตุต่อไปว่าไอ้ระเบิดไอ้กับระเบิดที่มาวางเนี่ยมันใหม่หรือมันเก่านะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือทางแม่ทัพภาคสองก็คาดว่าน่าจะเป็น ของใหม่นะครับแต่นี้บอกก็เลยบอกให้ตรวจสอบก่อนนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือเรื่องเฉลยศึกนี่คง
อ่ะ นี่แหละฮะเรื่องนี้ประมาณนี้แต่ว่าต่อเนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็มีประเด็นดราม่าบิ๊กกุ้งนะครับก็ได้พูดถึงชายแดนตอนนี้มีดราม่าร้อนไปแล้วนะครับภายหลังจากอดีตแม่ทัพเนี่ยเขาได้เปิดเผยว่าในช่วงสถานการณ์ที่สู้รบกับกัมพูชาช่วงแรกก็คือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาถ้าเกิดตอนนั้นจำกันได้เนี่ยเหมือนกับว่าเอ๊ะเราจะตัดสินใจยังไงกันดีแล้วก็เหมือนมีข่าวนะครับว่าบิ๊กกุ้งเนี่ยมีใครบอกให้ต้องหยุดยิงหรือเปล่า
ค่ะ
บิ๊กกุ้งเนี่ยเขาบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยมีผู้ใหญ่สั่งให้หยุดยิงจริงครับ แต่ผมไม่หยุดต้องเอาแผ่นดินคืนก่อนเรื่องนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีการตั้งคำถามนะครับว่าผู้ใหญ่ที่บอกเนี่ยคือใครกันแน่ การเปิดใจของพลโทบุญสินพาดกลางอดีตแม่ทัพภาคที่สองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็มีการพูดระหว่างไปร่วมกิจกรรมสานต่อความดีรับมอบรางวัลเชิดชูเกียรติอันทรงเกียรติพลังขับเคลื่อนการบรรยายพิเศษเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่นะครับที่จังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ในช่วงหนึ่ง พลโทบุญสินก็เปิดใจบอกว่าเหตุการณ์รบกับกัมพูชาช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึ ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม บอกว่าหลังจากรบวันแรกได้เพียง หก ชั่วโมงครับ มีคำสั่งจากผู้ใหญ่บอกให้หยุดยิง แต่ผมได้บอกกลับไปว่าหยุดไม่ได้ เพราะจะเอาแผ่นดินคืน ฟังช่วงนั้นหน่อยครับ
ชั่วโมงแรกให้หยุดครับตั้งแต่เริ่มปะทะกันปุ๊บให้หยุดเลยหกทุ่ม
หลังเที่ยงคืนหลังจากหยุดยิง
ไม่ใช่ครับวันแรกเลยที่ปะทะกัน
วันแรกวันแรกที่ปะทะกัน
เขาบอกขอร้องให้หยุดเลย
ขอร้องให้หยุดเพราะ
เขาเขาอยากให้หยุด
<laughs> แล้วยังไงฮะ
ผมขอไม่หยุดครับเพราะผมสตาร์ทแล้ว
ขอไม่หยุด สตาอา
ผมขอร้องผู้บัญชาว่าไม่หยุดครับผมขอต่อรองไปหลายวันอ๋อท่านี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับผมไปต่อก่อนเพราะว่าผมเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว
แล้วแล้วตอนที่ท่านไม่หยุดเลยเนี่ย คนที่สั่งให้หยุดเนี่ยเขาไม่ว่านะฮะ
เขาไปตั้งหลักใหม่ครับก็แค่นั้นแหละครับก็ถ้าหยุดถ้าหยุดผมต้องออกมาพูดว่าใครสั่งให้หยุดแล้วเขาจะอยู่ไม่ได้ครับ
คือคือทหารไม่ฟัง อืม อืมอืม
เพราะว่าผมจะเอาแผ่นดินคืนแล้วคุณไม่หยุดนี่นั่นคือโทษประหารคุณเลยทีเดียวนะครับ
ได้ได้เคยถามไหมคะว่าทำไมถึงสั่งให้เราหยุดนะคะ
ผมคิดว่าผิดแผนเขมรครับ
ก็คือเขาคิดว่าเขาจะต้องทำตามแผนเขมร
ครับ
ทำตามคำสั่งเขมร
ครับ
เขมรสั่งมา
ก็ไม่ทราบครับ
<laughs>
ก็อยากรู้กันว่าใครนะครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ มาดูเรื่องของผู้